และตอนนี้คุณป้อมพร้อมแล้วนะฮะคุณป้อมเนี่ยปัจจุบันนี้อายุ 32 ปีนะครับคุณป้อมมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะในจังหวัดสระบุรีเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะฮะกับเรื่องคืนสุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกกันครับสวัสดีครับคุณป้อม
สวัสดีครับ
คุณป้อมเมื่อวานนี้เราค้างกันอยู่เนาะเวลาไม่ทันวันนี้ก็เลยได้มาฟังกัน
ครับผมครับ
นะครับแล้วตอนนี้คุณป้อมเนี่ยฟัง The Shock อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่สระบุรีเนี่ยแหละครับ
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีอย่าบอกนะว่าฟังอยู่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ครับผม อ๋อไม่ครับฟังอยู่ที่บริษัทครับตอนนี้ทำงานอยู่
อ๋อทำงานอะไรอยู่ครับคุณป้อม
ก็เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยแหละครับอยู่
อืม
ตอนนี้ช่วงเปลี่ยนกะพอดี
นะฮะ เปลี่ยนกะพอดีแล้วปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาบ้างครับ
ไม่ได้ไปครับทำงาน
อ๋อแล้วจะมีโอกาสได้หยุดบ้างไหมฮะเนี่ย
ก็ได้ไปวันที่6เนี่ยครับเราจะขึ้นเขาใหญ่กัน
อ๋อวันที่ 6 อ๋อไปเขาใหญ่ก็ใกล้อะเนาะ
ครับผมครับ
แหม่เสียดายนะถ้าไป สัปดาห์หน้านี่เจอแก๊งเหลือช็อกทั้งแก๊งเลยนะ
<laughs>
ฮะ
ครับ
ได้ก็ขอให้เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขนะ
ครับ
มาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่าคุณป้อมนะฮะกับประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองเรียกว่าเจอกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะเหตุการณ์มันเป็นไงครับคุณป้อมไหนลองพาผมพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปในคืนวันนั้นหน่อยสิครับ
ครับ ก็ เป็นคืนที่หลานชายอะครับ
อือฮึ
เขาเหมือนกับว่า ยังไงอะพักทหารนะครับ
อืม
เขาปล่อยพักทหาร7 วัน
ครับ
ทีเนี้ยหลานชายเนี่ยก็เลยพาเหลน
อือฮึ
มาเยี่ยมที่บ้าน
อ่าฮะ
ก็เขาจะพักที่บ้านประมาณ3 คืน
ครับ
ตั้งแต่ที่5 26 27 27เนี่ยเขาจะกลับ
อือฮึ
ก็คืออยู่กัน อยู่2 คืนแรกฮะไม่ได้เจออะไร
ครับ
ทีเนี้ยคืนวันที่27คืนสุดท้ายก่อนที่เขาจะกลับวันที่28 คืนนั้นนะผมเข้ากะบ่าย
อ่าฮะ ครับ
ทีนี้ผมก็มาทำงานปกติโดยไม่มีปัญหาอะไรครับ
อือฮึ
พากลับบ้านไปเที่ยงคืนก็คือกลับไปบ้านเที่ยงคืนเนี่ยผมก็ไปกินข้าวอาบน้ำอะไรปกติดูบอลดูอะไรของผมเนี่ยครับ
ครับ
ประมาณตี 1แฟนที่นอนอยู่ข้างบนบ้านก็โทรศัพท์ลงมาบอกว่าให้ชงนมไปให้หลาน
อืม
ให้เหลนเพราะว่าหลานเนี่ยพาเหลนมาด้วย
อือฮึ ครับ
แล้วเหลนเนี่ยก็นอนกับแฟนผม
เหรอฮะเหลนอายุสักกี่ขวบอะครับ
ปีหนึ่งครับปีหนึ่งได้
อ๋อขวบหนึ่งอะฮะๆ
ครับผมใช่ ก็ให้ชงนมไปให้คราวนี้ผมก็ไปดูมันก็ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเงี้ยผมก็ชงนมใหม่
อืม
ชงน้ำใหม่ต้มน้ำใหม่อะไรเงี้ย
ครับ
เสร็จก็รอจนกว่าน้ำมันจะอุ่นนะก็ประมาณตี 2กว่า
อือฮึ
ผมก็ขึ้นเอานมไปให้ไม่ให้แฟนให้เหลนกิน
ครับ
ก็พอเสร็จปุ๊บก็กำลังจะนอน
อือฮึ
พอตอนจะนอนเนี่ยก็ปิดไฟนอนละ
อืม
ผมก็รู้สึกเหมือนแบบ ที่นอนเนี่ยมันยุบ
อือฮึ
ตอนตรงปลายเท้าเราเนี่ยมันยุบ
เออ
ยุบ ยุบ ผมก็ พอตาเรามันหลับไปแล้วเราก็แงะแงะดูฮะ
อือฮึ
ก็ไม่กล้าลืมตามากคิดว่าแฟนเนี่ยเอาเท้ากด
ครับ
พอแงะดูก็ไม่มีอะไร
อา
ก็เอ๊ะ ทีเนี้ย แฟนเนี่ยให้เหลนนอนบนที่นอนด้วยกัน
ครับ
ก็คือนอนฝั่งทางขวาแฟนนอนกลางผมนอนริมฝั่งนี้
อือฮึ
ทีเนี้ยฝั่งทางเหลนเนี่ยยุบอีก
อืม
คือมันเตียงมันเป็นทางเดียวกันนะเนาะ
อะฮะ
พอมันยุบเราจะรู้สึก ผมก็เข้าใจว่าเหลนเนี่ยคงพลิกตัว
อ้อ
ยุบอีก ผมก็เลยแงะขึ้นไป
ครับ
มอง
อือฮึ
ทีเนี้ยด้านตั้งแต่เตียงนะฮะจนไปถึงฝาผนังเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ3 เมตร
อืม
ฝั่งติดผนังเนี่ยมันจะมีตู้ เป็นตู้อันนี้อยู่ตู้เสื้อผ้า
ครับ
คือบ้านผมเนี่ยเป็น2 ชั้น
อือฮึ
ผมนอนอยู่ชั้น2คราวเนี้ยพอบ้าน2
อา
ชั้นเนี่ยข้างบนข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นเสาไฟก็คือจะมีไฟทางนะ
ไฟ อะฮะ
มันจะส่องเข้ามาพอที่จะเห็นข้างในห้องอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรง บริเวณ กำแพง
อ
มันเป็นผนัง
ืม อะฮะ
เป็นเงาของผู้ชาย ร่างใหญ่อะ
เหรอเออ
แต่ไม่มีหัว
อ๋อหือ
ไม่มีหัวใส่สูท
เดี๋ยวนะครับ
ผมเห็นชัดเลย
เห็นเป็นร่างผู้ชายใส่สูทชัดเลยแต่ไม่มีศีรษะ
ใช่ครับ ครับ ครับใส่สูทไม่มีครับไม่มีศีรษะ
อ๋อ
ความรู้สึกผมมองเขาเข้าใจว่าเขามองเรามา
ครับ
ผมก็ เอ๊ะจ้องอยู่พักหนึ่ง
อืมอืม
เงานั้นน่ะไม่หาย
อืม
ผมก็เอ๊ะ คิดไปเองเพราะวะอะไรเงี้ย
อะฮะ
ก็อุตริเลย
ครับ
ผีจริงก็ถ้าผีจริงก็มาอำหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อุ๊ย
ผมก็
เออๆๆๆ
ด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีเท่าไหร่ด้วย
อะฮะ
ก็เลยพูดไป เพราะเป็นคอผมก็หันไปหันมาเนี่ยก็หายไป
อืม
ผมก็เลยแต่ไม่มีอะไรหรอกผมก็เลยมานอน
ครับ
สักพักหนึ่ง ผมว่าคนเคยโดนผีอำน่าจะเข้าใจลักษณะคือตัวมันจะเริ่มชา
อืม อืมตอนที่ตัวคุณป้อมเริ่มชาเนี่ยเริ่มจากไงจากข้อเท้าขึ้น
จากเอวครับ
จากเอวขึ้นมาอา
เอว ใช่เริ่มชาขึ้นมา
อะฮะ
มันเป็นความลักษณะเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นว่าแบบมันตัวเราเริ่มชาแล้วมันเริ่มตึงทั้งตัวอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ความรู้สึกผมคิดในใจว่า ผีอำละ
อือฮึ
ของจริงละอะไรเงี้ย
อืมๆ
ผมก็พยายามดิ้นอยู่สวดมนต์สวดอะไรเงี้ย
ครับ
สวดว่า สวดไปแบบสวดไปมั่วๆเงี้ย
อือๆๆ
พอนึกบทสวดไม่ออกละตอนนั้นกลายเป็นว่าเราเริ่มกลัวละ
เออ ครับเออ
เรา <laughs> กลายว่าเรากลายไปจากที่ไม่กลัวกลายเป็นกลัว
อือฮึ
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็สวด เขาสวดไปสวดมาเป็นเสียงหัวเราะ
อืม เสียงหัวเราะ
เสียงเหมือนผู้ชายหัวเราะ
อ๋อหัวเราะยังไงครับตอนเขาหัวเราะ
แบบฮ่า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 อะไรเงี้ยฮะ
เออ ครับ
แล้วนี่ผมก็ทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมพอดี
อือฮึ
เหลนอะร้องก่อน
อืม
ร้องขึ้นมา ก็เลยหลุด
อือฮึ
พอหลุดขึ้นมาปุ๊บก็ผมก็ลุกไปเปิดไฟ
ครับ
เหงื่อแตก
เออ
เหงื่อแตกเต็มตัวเลยแฟนก็ถาม
เออๆ
เป็นไรอ่ะป้าเป็นไรเขาบอก
อือฮึ
ไปบอกว่าเปล่าบอกอากาศมันร้อนอะไรเงี้ยผมก็ไม่กล้าเล่าให้แฟนผมฟัง
ครับ อือฮึ
ผมก็ไม่กล้านอนนะคืนนั้นอ่ะแล้วนอนหลับๆตื่นๆแบบระแวงอะไรเงี้ยหาพระนอนด้วยจากที่ไม่กลัว
อือฮึ ครับ อืม
พอตื่นเช้ามาผมก็นั่งคิดแป๊บนึงผมก็ถามแฟนว่า เจออะไรมั่งไหมแปลกๆในบ้าน
อือฮึ
แฟนผมก็บอกว่าไม่เจอนะไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เล่าให้แฟนผมฟังแฟนบอกสงสัยทำงานหนักมั้งหรือว่าดูหนังเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ผมก็ มันอยู่ในใจแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไปก็กลัวเขาว่าเราแบบเหมือนคิดไปเองอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้ตอนเช้าเนี่ยต้องไปส่งหลานละหลานเนี่ยจะกลับกรม
อืม อือฮึ
ก็นั่งรถไปด้วยกัน ไปแฟนผมก็ไปส่งหลาน ผมก็เลยแบบ สงสัยอ่ะเพราะผมอยู่นี่มา3 ปีผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ฮะ
เออๆๆๆ
ก็เลยถามหลานว่า
ครับ
ไอ้ถามจริง
อือฮึ
เคยเห็นคนตายที่แบบ คอขาดไหม
อืม
มันก็นั่งคิดแป๊บนึง บอกใส่สูทสีดำบอกเฮ้ยเคยเห็น
อืม อืมๆ
ผมถามว่าเห็นที่ไหนอ่ะบอก
อืม
ที่กรมทหารนั่นแหละบอกเพื่อนผมเนี่ยแหละ บอกอ้าวเขาเป็นอะไรตายอ่ะ
หือ เออ
บอก คือ มันเกิดเมื่อบอกว่าเรื่องมันเกิดเมื่อเดือนที่แล้ว
อือฮึ
ก็คือการปล่อยผัดกลับบ้านเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วเพื่อนเขาคนนี้กลับที่ภาคอีสานไปที่จังหวัดหนึ่ง
อืม
ทีนี้ก็กลับไปเขาก็ไปเที่ยวของเขาอะไรเงี้ยกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมอะไรเนี่ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยกลับไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮะไอ้ที่เปี่ยวแล้วโดนสลิงอ่ะตัดคอขาดอันนี้คือเขาเล่าให้ผมฟังนะ
อืม โอ้ เหรอ
เขาเล่าให้ผมฟังครับชุดที่เขาใส่ชุดที่เขาใส่นอนในโรงอ่ะ
อืม อืม อืม
คือชุดของใส่สูทสีดำเขาพูดนะแต่ผมยังไม่พูดนะว่าใส่สูทสีดำผมบอกว่าเห็นลักษณะผู้ชายที่คอขาดไหม
อืม อืม
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นผู้ชายก็คือที่ใส่ในโรงอ่ะเป็นคอขาดแล้วก็ใส่สูท
อื้อฮือ
ใส่ผูกไทอ่ะสีดำ
อื มๆๆ
มันบอกว่า มันก็พูดว่าผมเป็นคนยกเขาเข้าโรงแล้วยกออกไปเผาเอง หัวทุกวันเนี่ยยังหาไม่เจอเลยเขาพูดอย่างนี้
เฮ้ย
ผมก็บอกว่าอ้าว บอกว่าแล้ว หลานมาถามว่าอ้าว
เออๆ
แล้วน้าเห็นเหรอบอกเห็นดิเห็นเขามายืนอยู่เนี่ย
อืมๆ ครับ
เห็นมายืนในบ้านเนี่ย
อืม
ผมจะมาอำอยู่เลยอะไรเงี้ยเขาพูดให้เขาฟังเขาบอก
อืม ครับ
หลานบอกว่าโดนทั้งกองพี่ไม่ต้องกลัว คือเป็นเพื่อนเขาอ่ะโดนทั้งกองเลย
อืม
คือเจอคนเนี้ยคอขาด
มาหลอกทั้งกองร้อยเลย
ใช่มาเกาะมาหลอก มาทั้งกองร้อยอ่ะ
โอ
แบบเห็นกั้นหมดนะฮะทั้งกองอ่ะ
อะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่า
แต่
หลานเลยไม่รู้ว่าเอ้าแล้วเขาตามผมมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกไม่รู้สิ ไม่รู้เหมือนกันก็เลยว่าเอากลับไปด้วยนะก็เลยคุย
อืมอืมก็คือพี่อยากจะถามหน่อยว่า
ครับ
ทำไมเขาถึงตามหลานมาเพราะอะไรสาเหตุอะไรหรือว่า ยังไงหลานไปชวนมาหรือว่าด้วยความที่เขาสนิทกันเพราะว่าตอนที่ครั้งสุดท้ายก็คือมีการยกศพใส่ในโลงให้ก็ดีรวมไปถึงวันสุดท้ายที่เผาก็ยกใส่เมรุก็ดี
เขา
จะมาขอบคุณอย่างนี้เหรอ
อ่า เขาเป็น buddy กันครับ
อ๋ออะฮะ
กับหลาน
ครับ
เป็น buddy กัน
อืม
แล้วตอนที่เคาะโลงอ่ะ
อืม
อะไรเนี่ยหลานก็เคยพูดว่าไปไหนไปกับกูกินอะไรกินกับกูอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยฮะ
โอ้โฮ
เขาก็เลย ไอ้ที่หลานพูดให้ฟัง
อืมๆๆ
ก็เลยเขาก็เลยตามหลานมาซ
เหรึ่อ
งผมก็ยังเอะใจว่าทำไมถึงเจอวิญญาณของเพราะก่อนหน้านั้นน่ะที่เขามาที่บ้านผมมาแรกเขากินเหล้าเมาไง
อืมอืม
หลานอ่ะ แล้วผมไปด่าเขา
อ้าวเหรอ
บอกจะกินเหล้าจะกินอะไรเสียงดังนักหนาเนี่ยหยุดกินได้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าเขา
อืมอืมๆๆไม่พอใจหรือเปล่าเออๆ
โกรธแค้นแทนกันหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้
แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนเจอแล้วเหมือนกับว่าร่างของเพื่อนเขานะที่เสียชีวิตไปเนี่ยกำลังจะขึ้นมาอาจจะมาหาเหลนหรือเปล่า
ก็เลยแบบ ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
อืม
แบบมายืนดูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วพอเราไป
อะฮะ ไป
สัมผัสเจอพอดีอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดแบบนั้น
อืม เออๆนะครับ
ครับเรื่องมันก็ประมาณเนี้ยฮะ
โอ้โฮแล้วคือมันเพิ่งมา2อาทิตย์เลยเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมานะครับแล้วปัจจุบันนี้คือป้อมก็ยังคงพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับยังอยู่ครับ
แล้วยังเจอ
แต่ก็ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอครับไม่ครับไม่เคยเจอเลย
ไม่เจออีกแล้วใช่ไหม อะฮะแล้วได้ถามหลานไหมครับว่าเฮ้ย เพื่อนที่เสียชีวิตไปเนี่ยยังมาวนเวียนอยู่ในค่ายอยู่ในกรมหรือเปล่า
เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยครับเขาบอกว่าเพื่อนเขาไปเข้าห้องน้ำคนนี้เป็นเขาจะเป็น
อือฮึ อ้อ
buddy กัน3 คน
ครับ
คนเนี้ยไปเข้าห้องน้ำตอนตีหนึ่ง
อืม
ก็ ยืนล้างหน้าอยู่นะฮะยืนล้างหน้าอยู่
อือฮึ ครับ
ตอนก้มไปล้างหน้าเป็นคนแต่พอตอนยืนขึ้นมาเนี่ยเห็นข้างหลังเนี่ยเป็นคนใส่ชุดสูทสีดำคือเขารู้เลย
อืมๆ อืม
เขาบอกเขารู้เลยว่า เนี่ยมาอีกแล้ว
เหรอ
อะไรเงี้ยคือเหมือนยังเจอกันอยู่ฮะก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนยังเจอกันอยู่
ครับ อือฮึ
ครับประมาณเนี้ยครับ
โอ้โฮ โอ้โฮเนาะอย่างว่าคือ <tsk> ใช้คำว่ายังไงดีอะเสียชีวิตแบบภาษาชาวบ้านคือตายโหงอะนะครับแล้วก็ตายแบบไม่ทันรู้ตัวโดนสลิง
ครับใช่
ตัดคอ
ครับ
นะครับแล้วก็ปัจจุบันณปัจจุบันนี้ก็ยังคงหาศีรษะของ
หาหัวครับแต่ว่าเห็นเขาพูดอย่างนั้นนะครับว่ายังหาศีรษะไม่เจอตอนเผาไปก็เผาแค่ตัวเฉยๆก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันผมก็เพราะว่าไม่มีข่าวไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังแต่คำบอกเล่าเขาอีกทีนึง
ไม่เจอ อืม เหรออะฮะ อืม อะฮะๆโอ
ประมาณนะครับ
้โอ๊ย
แต่ผมก็เห็นแต่ถ้าผมเห็นนะมันก็โอ้โหหลอนเหมือนกัน
อืมๆๆโอ้โฮเป็นพี่เจอแบบที่ป้อมเจอพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ นะครับเห็นชัดขนาดนั้นเลยอะแล้วมารู้ทีหลังอ้าว
ครับ
ไม่ ตามหลานเรามาทำไมเนี่ยนะครับ
ทุกวันนี้แฟนผมยังเปิดไฟนอนเดี๋ยวตอนที่ผมมาเข้าดึกคือ
อ๋อเหรอครับ
เขาไม่กล้านอนคนเดียว
ครับผมนะครับเออนะนี่คือเรื่องราวประสบการณ์ประมาณหนึ่งนะป้อมนะ
ครับผมครับ
แล้วนี่ต้องออกเวรกี่โมงครับเนี่ยวันนี้
ออก8 โมงเช้าครับ
อาโอเคไงก็ตั้งใจทำงานนะแล้วก็ระมัดระวังทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรไหมครับ
ครับผมครับ
อ๋อระวังเรื่องเครื่องมือในการทำงานด้วยนะ
ครับผมครับ
ได้เลยขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ